ก็ส่วนมากก็ <coughs> คน อยู่ในส่วนของ RO ส่วนมากก็อยู่กับคอมพิวเตอร์เยอะนะครับ ถ้าใครมี Facebook ผมก็จะรู้ว่าเพื่อนๆผมส่วนมากเนี่ยประมาณ 30% ก็คือเป็น RO นะครับทุกคนก็พก Facebook มี Facebook มี Twitter นั่งหัวชนกันอยู่ในโรงแรมนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตกันตะพื้นตะพือกันอยู่ที่นั่น นะครับ เอาละ ทีนี้มาถึงบทที่ น่ากลัวที่สุดของนักกีฬา บทลงโทษ นะครับ โอเคข้อ10การลงโทษนะครับดูในตำราตามนะครับเพราะว่าบทลงโทษเราจะต้องใช้เป๊ะๆใน กติกา ที่ผมเขียนมาให้อาจจะเป็นบทที่ค่อนข้างจะรวบยอดมาแล้วนะครับ โอเคข้อ 10.1 โทษยิงผิดวิธี 10.1.1 ใช้กับ การบกพร่องในการ ทำตามขั้นตอนการยิงที่กำหนดไว้ให้ในคำอธิบายสนามหรือ B-state นะครับต้องบันทึกเหตุผลอย่างชัดเจน ยิงให้เพราะผิดวิธีผิดวิธีเพราะอะไร นะครับ เพราะการผิดวิธีไม่มีหลักฐาน ไม่เหมือนมิตรไม่เหมือนประกันหลักฐานชัดเจนการผิดวิธีเนี่ยคุณเห็นได้ยังไงต้องบอกไว้ให้ละเอียดนะครับ ในการหักก็10คะแนนต่อครั้งลบ10คะแนนนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยอาจอุทธรณ์ต่อ TRO หรือ RM ถ้ายังไม่ยุติส่งถึงกรรมการชี้ขาดได้ว่าตาม นะครับคอมมิตี้จะประชุมกันเรื่อง การทำผิดวิธีนะครับ โทษยิงผิดวิธีไม่สามารถแก้ไขโดยผู้ยิง โดยการยิงซ่อมหรือยิงซ้ำไม่ใช่เดินก้าวออกไปยิงแล้วผิดวิธีอ้าวถอยหลังกลับมาแล้วยิงใหม่ ไม่ได้นะครับผิดวิธีไปแล้วผิดวิธีไปเลย นะครับ ข้อ 10.3 นะครับ ข้อ DQ นะครับ เปิดตำราเลยครับ 10.3 พวกข้อดีข้อลงโทษเนี่ยเข้าไปอ่านที่ให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมต้องย้อนเลยดีกว่า ข้อ 10.2 เนี่ยต้องละเอียด ผู้แข่งขัน ปล่อยส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสพื้น เกิน front line เหยียบนอก front line เหยียบบน front line ยังพอว่า ถ้าแตะนอก front line และทำการยิงออกไป ขณะนั้น ขณะที่เหยียบอยู่นั้น นะครับ1ผิดวิธีต่อครั้ง นะครับ ก็คือออกไป1ครั้งแตะแล้วยิงก็ให้1ผิดวิธี แต่ถ้าการก้าวออกไปนั้น เจตนาชัดเจนก้าวเข้าไปใกล้เพื่อ สมมติว่าถ้าอยู่ใน front line แล้วมองไม่เห็นเป้านี้ก้าวไปมองเห็นอีกเป้าหนึ่งอันนั้นชัดเจนนัดละผิดวิธี นัดละต่อนัด แต่ถ้าปกติแค่เหยียบเกินนะครับยิง5เป้าก็ผิดวิธีเดียว แต่ถ้าออกไปแล้วแบบ เห็นชัดเจนว่าได้เปรียบอย่างชัดแจ้งนับนัด นะครับ 1.2.2 ผู้แข่งขันทำผิดหรือไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ระบุไว้ ทำโทษ1ผิดวิธีต่อ1ครั้ง นะครับ เหมือนกันถ้าผิดขั้นตอนแล้วไม่ได้เหยียบ front line อันนี้ไม่เกี่ยว front line แล้วนะขั้นตอนเลยนะครับถ้าชัดเจน ว่าได้เปรียบอย่างชัดเจน อ่านต่อนัดก็ได้ นะครับอย่างเช่น สั่ง load and make ready เราบอกให้ ไม่ต้องขึ้นเข้ารังเพลิง เขาดึงเข้ารังเพลิง จริงๆเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุณเตรียมพร้อมผิดนะ เราสั่ง load and make ready อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เฉยๆเราก็สั่งถามซ้ำว่า are you ready บอก ready แน่ใจนะว่า ready ทีแล้วก็ถามซ้ำ are you ready ถ้าเอาอย่างนั้นได้ ปกติหาพยานหนึ่งผิดวิธี stand by ปี๊บยิงเลย พอยิงเสร็จปั๊บ command ให้ insert magazine no chamber คุณ chamber หนึ่งผิดวิธี ทำได้ นะครับเพราะว่า ผิดปฏิบัติขั้นตอนปฏิบัติ เห็นไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่า load and make ready ใส่ไม่ขึ้นลำ ไม่ต้องเตือนว่าทำไมไม่ขึ้นลำ อันนั้นเรื่องของเขา นะครับอันนั้นเรื่องของเขา
แต่ไม่ผิดใช่ไหม
ครับ
Load and make ready ถ้าเขาใส่ magazine แต่ไม่ขึ้นลำ
ให้ขึ้นลำได้แต่เขาไม่ขึ้นลำ
ไม่ผิดใช่ไหม
อันนั้นเสียเปรียบไม่ผิด
เพราะเสียเปรียบไม่ผิดวิธีครับ
ไม่ผิดวิธี
ได้เปรียบ
แต่ได้เปรียบแต่ผิดวิธี
กว่า state brief เนี่ย มันจะผิดวิธี
นะ
แล้วแต่ห้ามเตือนด้วยนะที่ว่า make ready ต่างๆนะห้ามเตือนตรงๆนะครับ
ไม่ต้องเตือนถา มย้ำๆเฉยๆ
ให้เอา โอ้คุณผิด condition นะครับไม่ขึ้นลำเพลิงไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเป็นการช่วยเหลือนักกีฬา
ได้ที่ย้ำอย่างเดียว RO ไม่มีหน้าที่แนะนำจะไปผิดข้อแนะนำทันที ย้ำกฎอย่างเดียวเรามีหน้าที่แค่ range command คือยังบอก load and make ready แต่ว่า brief บอกไปแล้วว่า make ready เฉยๆไม่ได้บอก
แล้วเว
load ไม่ load
ลาถามว่า are you ready
นายกก็ต้องซ้ำเลย make ready make ready
เขา
พอยังไม่รู้เขายังจะ
ถ้าอยากจะ เอาอีกเหรอจะเอาอย่างนี้แน่นะโอเค
are you ready เขาจะเอาอีก ไม่ผิดวิธี
ปล่อยแต่ผิดวิธีแต่อย่าลืมนะครับ
ปล่อยเลยแต่ไม่ต้องไปบอก
แล้วถ้าเขา
ต้องให้พยานรู้นะถึงผิดวิธี แล้วเขาจะสังเกตว่าทำไมผิดวิธี
นั่นคือช่วยตามหน้าที่ของ RO โดยที่ไม่ผิดกฎแล้ว
แต่
แต่แนะนำปั๊บจะไปผิดกฎ RO เป็นคนผิดเอง
โอเคแต่ถ้ามีเสียงมาจากข้างหลังข้างหลังโดน
หมายถึงว่าเราเป็นกลุ่มก้อนตรงนั้นก็
โดนทั้งก้อน
ใครเตือนคนนั้นโดน
โดนครับแนะนำ
เสียงมัน
โดนผิดวิธีข้างนอกด้วยข้างนอกด้วยโดนด้วย
แนะนำ แล้วถ้าเขาดึงออก
ก็โดนด้วย
<laughs> ก็โดนด้วย
นักกีฬาโดน
ช่วยเหลือ นะครับ
แล้วกรณี RO พูดAre you ready หมายความว่าคือเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรแล้วเขาถาม RO
อยากได้
อ๋อถ้าถามได้
ถามว่าหนู
ถามได้ถ้าถามได้
ตรงไหนหรออะไรอย่างเงี้ยได้ไหม อ๋อ
ถ้าถามมาถามได้ตอบได้
นักกีฬามีสิทธิ์ถามครับแต่เอาแนะนำ
แต่ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์
แต่บอกเองไม่ได้แต่ถ้าถามตอบได้
บอกเดินไปบอกไม่ได้นั่นช่วยแต่ถ้าก็ถามเนี่ยเขามีสิทธิ์ถาม
ถามตอบได้
แล้วตอบไหมล่ะ
เอาก็ตอบได้
ตอบได้ครับ
ตอบได้เลยว่าคุณไม่ ready ตรงไหนใช่ไหม
อ๋อถ้าถามก็
แล้วพี่ผมไม่เล่นที่ตรงไหนเหรอ
อืม
โหลด ready
อ้าวเราก็อาจจะเอา mistake ให้ดูอันเนี้ย mistake ของคุณทำแบบไหนคุณผ่านแบบนี้ป่ะ
เอา by mistake
เขาก็ดูอุ้ยไม่ใช่ก็ขอใหม่ได้
อืมอันนั้นคือไม่เสียอะไร
ได้
ไม่หัก
ไม่เสียเพราะยังไม่ได้ เอา up สัญญา ไป
ผมเคยเจอเนี่ยผมถามอย่างเงี้ย If you finish unload and show clear เขาปลดแม็กเลย เอ้ยเขาดึง ติ้งแล้วปลดแม็ก If you finish unload and show clear แล้ว เหนียวเลยตึง
เราบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ว่ามันไม่ safe นะ If you finish unload and show clear เขาดึงสไลด์ ลูกกระเด็นปลดแม็กมันเหลือไหมล่ะ
ก็
ก็เลยครับ
ยังไม่ปลอด
ก็ชัดเจน
เลย
ขึ้นลำก็ขึ้นปึ้งลูกเด้งปล่อยสไลด์แล้วปลดแม็ก
ก็ลูก
แทนที่ปลดแม็กก็ปล่อยดึงสไลด์
ใช่ต้องปลดแม็ก
แล้วก็สั่ง unload and show clear เขาก็นึกว่าเราสั่งคำมาที่สอง ก็เหนียวเลยตึง เกม พี่ผมไม่ว่าอะไรพี่นะ ผมก็ เอ๊ะ โทษทีโทษทีไม่เป็นไรพี่แต่พี่เป็นคนแรกที่ผมจับ DQ ในชีวิต
กรณีนี้นะครับถึงได้ตอนหลังเนี่ยในปี 2009 11 ตั้งแต่ปี 2009 มาเนี่ยเขาถึงเปลี่ยนตัว range command ให้มีคำว่า if เพื่อกัน RO
เป็นความรับผิดชอบ
นะครับเพื่อกัน RO ไว้ว่าถ้า RO เขาเดินเขาเอิญแบบไม่ทันบอกไม่ทันแล้วอย่างในกรณีที่เป๊กว่าเนี่ย RO จะไม่ผิดว่าทำตามคำสั่งของ RO ถ้าบอก hammer down เลย นะครับก็เคลียร์ hammer down เลยปั๊บก็ถือว่าทำตามคำสั่ง RO ไม่โดน DQ เพราะ RO สั่ง
สั่งให้ธรรมดา
นะครับแต่ถ้า if clear ก็ถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบของนักกีฬาว่า if
ตัดสินใจ
clear
ถูก
ต้องนักกีฬาต้องแน่ใจเองว่าเคลียร์ถึงจะ hammer down เพราะนั้นยังไงก็ DQ 100%อ้างไม่ได้ว่าเป็นคำสั่ง RO นะครับเมื่อก่อนนี้มีถกเถียงกันเรื่องนี้
แล้วประเภทชักลูกดีดขึ้นมาปุ๊บมือรับลูกอะ
ต้องเคลียร์อีกครั้งครับนักกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องเคลียร์เพราะโชว์เคลียร์
คือนี่ฮะ
RO มีสิทธิ์สั่งไง
กดแม็ก ปุ๊บดึงมือรับลูก
เคลียร์
คือเรื่องของเขา
RO ก็สั่งซ้ำเลย if clear
ก็เรื่องของเขา
โชว์เคลียร์ if clear if clear
อันนี้ผม บอกว่าบางคนก็คืออันนี้ผมก็เคยเป็นนะคือต้องบอกว่ามันก็หล่อนะแบบว่าดึงแม็กเสียปุ๊บกดหาคว้าแต่
โชว์เคลียร์อิสระ ดูดีดูดี
RO ไม่เห็นว่าเคลียร์คือถ้าเกิดคว้าแล้วกลับมาดึงให้ O ดูว่ามันเคลียร์อันนี้ก็ไม่
มันจะมีคนมีเป็นพยานช่วยๆกัน
ใช่
ก็
ไป
ใช่
RO ที่จะสั่งไป
ใช่ครับแต่ว่า
โชว์เคลียร์ธรรมดาเขาจะว่า
สำนึกนักกีฬานี่เรียกว่าสำนึกนักกีฬาดีกว่า
อ่าเขาโชว์เคลียร์ธรรมดา
นะครับว่าต้องซ้ำอีกครั้ง
ใช่
ถ้าอยากจะขี้เกียจก้มเก็บลูก
อ่า
คว้าลูกกลางอากาศก็ต้องโชว์อีกครั้ง
ต้องโชว์
แต่ว่า
แต่ไม่ผิดกฎอะไรใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
แต่
RO ต้องเช็คนะครับให้แน่ใจว่าอยู่ในรังเพลิงคือเหมือนก็เหมือนกับว่าแกล้งเขาแหละให้กระชากสไลด์อีกครั้งในฐานะที่เขาทำอย่างนี้เร็วๆแม้กระทั่งเอาเข้าซองแล้วเนี่ยเราก็สั่งซ้ำได้ นะครับ คือ
เพราะบางคน hammer down บางคน
เขาไม่ได้โชว์เคลียร์นะใส่ซองบอกว่า if
hammer down เนี่ยเขากด decock
โชว์เคลียร์โชว์เคลียร์เลย
เราก็สั่งให้เขา hammer down ใหม่เขากด decock ไม่ได้เพราะการ decock เป็นการลดนก
คือการ hammer down คือต้องเหนี่ยว
ต้องเหนียวเลย
ให้เขาซ้ำนะครับ
ทิ้งเลยใช่ไหม
ก็มันก็จะมีอีกอันนึงก็คือว่า คือเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยการที่จะเคลียร์เนี่ยก่อนที่จะเคลียร์เนี่ยบางที RO บางคนเนี่ยเราดึงแล้วลูกกระเด็นออกมาเนี่ย RO เขาช่วยคว้าให้อยู่แล้วนั่นก็
หรือไม่เขาก็ดูให้ว่าหล่นตรงไหน
ใช่ดูให้ว่าอยู่ตรงไหน
ควรทำมือลองมันทำมือลองไว้ให้กระสุนเนี่ยโอเคก็ทีเคลียร์แล้วก็ดูเคลียร์โชว์เคลียร์ไปด้วย
นะครับ นะครับ ใช่ ครับ
แล้วแต่นี่แล้วแต่ RO แต่ RO มีหน้าที่ว่าต้องให้แน่ใจว่ากระสุนไม่ค้างอยู่ในรังเพลิง
ครับ
ในทุกกรณี
สั่งได้
นักกีฬาทำไงแล้วแต่ในทุกกรณี
เคยเห็นนักกีฬาบางคนเก๋าเกมอะไรเงี้ยแบบ
เป็นหน้าที่ RO นะครับอันนั้นเป็นสำนึกของนักกีฬาว่าถ้าได้เก่าเกมเก็บลูกก็ต้องโชว์อีกครั้ง
RO ยังไม่ทันได้สั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่เก็บเข้าซองเลยต้องโชว์อีกครั้ง
ไม่ครับถ้าเขาทำอย่างนั้นเป็นอัตโนมัติเรื่องของเขาแต่ว่าถ้าเราไม่แน่ใจทำใหม่ได้
เอาหมอให้เขาดู
เราก็สั่งให้เขาทำใหม่ให้เขาอีกครั้งเอาใหม่โชว์เคลียร์ให้เราเห็น
สั่งให้ทำใหม่ได้ครับ
เดี๋ยวเขา
โอเคในสถานการณ์ที่ทำโทษมากกว่า1ขั้นตอนผิดวิธีก็คือสมมติข้ามเส้นไปแล้วไปยิงเป้า4เป้า นะครับ ยิงเป้า4เป้า ชัดเจนว่าผิด นะครับนับเป้าละนัด แต่ถ้าเขายิงไปทั้งหมด12นัดไม่ใช่12ผิดวิธีนะครับไม่เกินจำนวนเป้า ยิงกี่นัดก็ตามไม่เกินจำนวนเป้าที่เขาได้เปรียบ ไม่ใช่เขายิงไม่โดนก็ย้ำอยู่นั่นน่ะโอ้โหก็นับตามนัดมันเลยนะฮะไม่ใช่นะครับเฉพาะสมมติว่าเขายิง9นัดเขาได้เปรียบ4เป้าก็นับแค่4เป้า นะครับ ผู้แข่งขันไม่เปลี่ยนซองกระสุนนะครับ1ผิดวิธีสำหรับแต่ละนัดที่ยิงสมมติว่าเขาบอกให้ยิงไป6นัดแล้วเปลี่ยนซองกระสุนถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขายิง1 2 3อุ้ยนึกขึ้นได้ปลดปั๊บก็โดนไป3ผิดวิธีแล้ว กรณีอุโมงค์ Cooper Turner เห็นไหมครับ ผู้แข่งขันทำการกระทบกระเทือนชิ้นส่วนที่อยู่เหนือศีรษะโดยการชนหรือปะทะให้หล่นลงมา อันละผิดวิธี นะครับ ผู้แข่งขันขยับ นะครับหรือเคลื่อนมือไปหาปืนหรือเคลื่อนไหวกายใดๆทำให้ได้เปรียบหลังคำสั่ง stand by Are you ready? Stand by ไหล นะครับ ลงโทษหนึ่งผิดวิธีในครั้งแรกอาจจะถ้าหยุดทันให้หยุดก่อนแล้วเตือน ผมต้องบอกว่าโปรปล่อยตามมืออย่าปล่อยด้วยเวลา ถ้า stand by ขยึกเดี๋ยวเอามือลงมือลงมือลง ไม่ได้ นะครับ ถ้าผู้แข่งขันไม่ทำการยิงเป้าใดไปตามในเป้าใดอย่างน้อยหนึ่งนัดลืมยิงไปเลยหายไปเลยนะครับได้รับการลงโทษผิดวิธีหนึ่งครั้งสำหรับเป้าที่ไม่ได้ยิง และ ไปรวมมิตรด้วย เพราะลืมยิง นะครับ 10.2.8 ถ้าสนามใดบังคับให้ใช้มือถนัดหรือไม่ถนัดผู้แข่งขัน จะไม่ได้รับการลงโทษในการใช้สองมือแก้ไขข้อบกพร่องบรรจุกระสุนปลดเซฟปืน แต่จะทำโทษผิดวิธีหนึ่งครั้งในการกระทำต่อไปนี้ นะ จับปืนขณะยิง จับปืนขณะยิง นะครับ เว้นแต่ข้ออนุญาตเบื้องต้นก็คือการ แก้ไขปืนการใส่แม็กการอะไรต่างๆสองใช้มือประคองแขนหรือข้อมือข้างที่ใช้ยิงในขณะทำการยิงไม่ได้จับปืนจับมือ ก็โดน นะครับใช้มืออีกข้างหนึ่งจับกำแพงมีรัง มีดึง มีท่า